แต่ที่สำคัญที่สุดนะที่ต้องขอบคุณเลยนะก็คือประกัน คือหมอก็เป็นคนหนึ่งนะที่เคยคิดว่าไม่ต้องทำประกัน คือพยายามหมอว่าแต่พยายามหมอเป็นคนที่ concern เรื่องนี้มากนะครับ คือเขาจะเสียเบี้ยประกันเยอะมากนะปีปีหนึ่งหมอก็เคยบ่นว่าจะเสียไปทำไมอ่ะมันเสียทิ้งหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่เขาก็บอกว่าเธอไม่รู้หรอกว่าเธอจะเจ็บป่วยเมื่อไหร่ ปรากฏว่าพอเจอเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ หมอบอกเลยว่าทำประกันเถอะทุกคนอะนะมีไว้ดีกว่าไม่มีนะเพราะรู้ไหมว่าตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาที่นอนรักษาที่นี่นะถ้าต้องจ่ายเองนะค่าใช้จ่ายทั้งหมดอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนบาทล้านสองนี่ไม่ได้ผ่าตัดนะแต่มันได้สิ่งดีๆนะภรรยารอดหมอโอเค คุ้มภรรยาฟื้นตัวเร็วมากนะครับคือถ้าถามว่าไม่มีตังค์อ่ะไม่มีประกันก็ต้องจ่ายอ่ะเราต้องเลือกชีวิตไว้ก่อนเนาะนั้นล้านสองไม่แพงนะครับดีแต่กลายเป็นถูกมากเพราะว่าภรรยาทำประกันแล้วบริษัทประกันบริษัทนั้นก็คือเมืองไทยประกันชีวิตนะครับขอบคุณเขามากๆเลยที่ที่เคลมง่ายมากไม่มีติดไม่เว่นเวอร์ไม่เรื่องเยอะว่าเออเคยไม่สอบถามอะไรเยอะแยะเลยจ่ายก็จ่ายนะล้านสองก็จ่ายง่ายๆนอนหนึ่งเดือนนะหมอจ่ายค่าเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายบางอย่างที่มันไม่อยู่ในในขอบเขตของประกันเนี่ยแค่ เจ็ดหมื่น บาทแค่นั้นเองโอ้โหคุ้มมากนะโอ้ดังนั้นมีประกันทำไปเถอะเนาะแต่ว่าอาจจะต้องเลือกประกันที่เคลมง่ายๆหน่อยไม่เรื่องเยอะไม่ไม่ขี้โกงอ่ะนะบริษัทอื่นเป็นไงไม่รู้แต่หมอชื่นชมเมืองไทยประกันชีวิตนะครับ